หมูปิ้งไหมจ้าสิบบาทจ้า
นุ่มมากครับ ถ้าใครชอบมันก็มีมันแทรกด้วยตรงกลาง
ตอนแรกหนูออกเป็นอีเวนต์ค่ะ แล้วก็อันนี้มาเปิดเป็นสาขาแรก แบรนด์หมูโดนปิ้งค่ะ เป็นหมูปิ้งโบราณน้ำฉ่ำที่เด็ดของร้านก็จะเป็นน้ำราดหมู แล้วก็ลูกค้าจะติดใจเป็นพิเศษเลย ของเราขอได้ไม่อั้นค่ะ เราจะเทน้ำราดให้ลูกค้าทุกถุงเลย เป็นน้ำที่มาจากหมูนะคะ
มันนุ่มมาจากอะไรอ่ะ
อ่านะสูตรน้ำหมักค่ะพี่น้ำหมักของหนูก็จะเป็นน้ำหมักสูตรพิเศษค่ะเนื้อหมูเป็นสันนอก ส่วนนี้มันจะทำให้หมูอร่อย อันนี้คือน้ำหมักสูตรพิเศษของทางร้าน แต่อร่อยชัวร์ โอ้ความสะอาดเน้นมากเลยค่ะ เน้นความสะอาดเป็นหลักทุกอย่างต้องสะอาดใหม่สดแล้วก็สะอาดหมักหมูทุกวันแล้วก็เสียบไม้ใหม่ทุกวันนะคะ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้ทุกวัน อีเวนต์ก็ยังออกอยู่ค่ะ กระแสตอบรับก็ดีมากจนมาเปิดร้านประจำเนี่ยค่ะ จริงๆ หนูจะเปิดทั้งหมด ห้า สาขา อันนี้ก็จะเป็นสาขาแรกขยายแฟรนไชส์แล้วก็ขายปลีกขายส่งด้วยค่ะ สาขานี้จะเปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงสิบโมงครึ่งทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ตั้งอยู่ตรงหน้าโลตัสเอ็กเพรสตลาดแกรนด์แบรนด์หมูปิ้งโบราณน้ำฉ่ำค่ะฝากคนอยุธยานะคะ ช่วยมาชิมด้วยค่ะ แบรนด์หมูโดนปิ้งค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ ลองมาชิมกันได้ค่ะ
วันนี้ตื่นเช้าคิดคิดไว้ว่าจะหาอะไรอร่อยอร่อยกินที่ตลาดแกรนด์อยุธยา ได้ยินมาว่ามีหมูปิ้งอร่อย วันนี้จะพาไปกิน ปิ้งสูตรโบราณ
หมูปิ้งไหมจ้าสิบบาทจ้า
ตอนแรกหนูออกเป็นอีเวนต์ค่ะพี่ อีเวนต์ทั่วไปค่ะ จากอีเวนต์ใช่ไหมคะ ลูกค้าก็จะถามว่าแล้วตั้งประจำร้านประจำอยู่ที่ไหนเอ่อกระแสตอบรับก็ดีมากจนมาเปิดร้านประจำเนี่ยค่ะ เป็นแบบหมูปิ้งโบราณน้ำฉ่ำส่วนมากลูกค้าใช่ไหมคะที่มาทานนะคะ ก็จะชอบขอเป็นน้ำราดหมูนะคะ ไฮไลท์เวลาเราทานหมูปิ้งอ่ะส่วนเด็ดของมันเลยก็คือน้ำราดหมู สามารถเอาข้าวเหนียวไปจุ่มได้นะคะ หรือว่าไปทานกับข้าวก็คืออร่อยมากค่ะ แล้วก็ลูกค้าจะติดใจเป็นพิเศษเลย ของเราขอได้ไม่อั้นค่ะ ก็คือเราจะเทน้ำราดให้ลูกค้าทุกถุงเลย เป็นน้ำที่มาจากหมูนะคะ ของเราทำใหม่ทุกวันค่ะพี่ อันนี้หมักหมูทุกวันแล้วก็เสียบไม้ใหม่ทุกวันนะคะ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้ทุกวัน โอ้ความสะอาดเน้นมากเลยค่ะ เน้นความสะอาดเป็นหลักเลยค่ะ คือทุกอย่างต้องสะอาดใหม่สดแล้วก็สะอาดค่ะ ตัวนี้จะเป็นสันนอกค่ะพี่แล้วก็เป็นมันแข็งค่ะสองอย่างเราจะใช้สองส่วนในการทำหมูปิ้งนะคะ หนูเป็นหมูปิ้งที่เป็นหมูชิ้นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือน้ำหมักสูตรพิเศษของทางร้าน แต่อร่อยชัวร์ จะหมักข้ามคืนหนึ่งวันค่ะน้ำหมักเนี่ยก็จะเทหมูหมักข้ามคืนไว้หนึ่งวัน แล้วก็สามารถมาขายได้เลยหนึ่งวันก็ทำให้หมูนุ่มแล้วเพราะว่าหนูมีสูตรพิเศษของน้ำหมักอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาขาแรกนะคะ สาขาที่สองจะเปิดเป็นเดือนหน้านี้ค่ะ อีเวนต์ก็ยังออกอยู่ค่ะพี่ ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า ค่ะ ของหนูมีทั้งแฟรนไชส์นะคะ แล้วก็ขายปลีกขายส่งด้วยค่ะ อยากให้ลองมาชิมหมูโดนปิ้งดูนะคะ รสชาติอร่อยถูกปากคนอยุธยาแน่ๆค่ะ สาขานี้จะเปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงสิบโมงครึ่งค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะพี่ แล้วก็จะหยุดวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งอยู่ตรงหน้าโลตัสเอ็กเพรสตลาดแกรนด์ ลองมาชิมกันได้ค่ะ หมูปิ้งโบราณน้ำฉ่ำค่ะ